วิธีดูวิดีโอค่ายออนไลน์ย้อนหลัง ผ่านเว็บหมอเขียว .net เริ่มจากไปที่ Google ค่ะ
หาหมอเขียว .net นะคะ เลื่อนลงมานะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์หมอเขียว .net ตรงขีด3ขีดด้านบนขวานะคะ ไปที่เมนูชื่อตารางค่ายค่ะ จากนั้นไปที่ดูวิดีโอค่ายออนไลน์ย้อนหลังค่ะ เมื่อเข้าไปนะคะจะมีการให้ดูได้2รูปแบบค่ะ ก็คือเลือกตามรายการ กับเลือกตามรุ่นค่ายค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะก็จะเป็นเมนูแบบนี้ด้านบนเป็นแท็บค้นหา ถ้าท่านรู้สึกว่ายังหายากอยู่ในการเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยนะคะ ก็พิมพ์ค้นหาด้านบนเลยค่ะว่ามีคำสำคัญอะไรนะคะ เพื่อให้เข้าถึงวิดีโอได้ง่ายขึ้นค่ะ
ท้ายนี้ฝากบททบทวนธรรมข้อ 119 ปัญหาคือเครื่องมือฝึกใจที่ดีที่สุดในโลก